สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับพ้อกับบ่าวท้าวฮักนะ Channel ครับพี่น้อง มาพร้อมหลานคือเก่าครับพี่น้อง เอาสวัสดีพี่น้องป้องปายหน่อยสิ
สวัสดีครับ
<laughs> เอามาพี่น้องมาหลานอยากหลานอยากจัดให้แล้วพี่น้อง เมนูอย่าปากอย่าปากอย่าปากพี่น้อง เมนูจุเบิงเบิงเบิงพู้นน่ะมักบ่แบบนี้
มักครับ
มัก <laughs> หลานมักพี่น้อง เอามาเมนูจุนะครับ แต่ว่าก็ปกไว้จักหน่อยนะครับ เพราะว่าคุมื้อนี้มันคือว่าแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเพิ่นบ่ได้เฮ็ดอันเกี่ยวกับ อ่านี่เพิ่นเพิ่นก็ว่าเออโชว์โลดมันสิเป็นหยังมันก็บ่แม่นครับพี่น้อง เพราะว่าคุมื้อเพิ่นมันบ่ได้ครับพี่น้อง เอามามีสามสิบกีบเน้นๆนะครับ มีเนื้อสดมีตับนำ <laughs> มาเข้าผู้ละติบ เอามาลงมือลงมือ อืมเข้าผู้ละติบลงมือลุงสิวางเทิงได้บาดนี่เอาแนวกับแนวแก้มผักกับผักแก้มก็มีบักถั่วแหน่หอมนะครับ กับยอดมะระยอดผักไทรกับผักชีนำกับหอมสะระแหน่มาพี่น้องลมมาแล้วพี่น้องบาดนี้บ่เว้าหลายยายห่างเอาลงมือโลดใส่โลดบาดนี้อืมพู้นน่ะโอ้ยเอามาโอ้ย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 ใส่กันเบิ่งเป้า <laughs> พี่น้องเป็นจั่งใดขมอำลำบ่
ครับ
อืมหาหม้องก็ยากอยู่พี่น้องคุมื้อมันต้นไม้ก็ใบไม้ร่นเบิดมื้อนั้นก้อยกุ้งก็ว่าคักอื้อขมดีขนาดกินอันนี้ลุงก็เสื่องๆไว้เด้อืมมาเด้อพี่น้องเด้ออืมเอาไปผักใส่หึ
บ่ครับ
บ่กินขมเนาะบ่มักอื้อ เป็นจั่งใดความรู้สึก หึ ความรู้สึกเป็นจั่งใด แซ่บบ่
ครับ
<laughs> แซ่บ แซ่บบ่ปากเลย ปกติก็บ่ปาก ต้องพาเว้าพาคุยตัวพี่น้อง แต่เพิ่นว่ามื้อนั้นกินก้อยกุ้ง โอ้ แซ่บคักว่าซั่น ติดใจก้อยกุ้ง แม่นบ่
ครับ
อืม ปากนะติ <laughs> บ่ปากบ่เว้า กินอย่างเดียวหลานว่า
แซ่บ
ฮะ
แซ่บ
แซ่บบ่
ครับ
อื้อหือ หลานชื่อน้องภูมิพี่น้อง บ่แม่นลูกสาวกระแตน้อย ลูกน้องสาวของสาวสีครับพี่น้อง อู้ แจ่วก็ข้นดีครับ โอ้ อืม เป็นไดความรู้สึก ถามแต่ความรู้สึกหลาน
แซ่บครับ
อืม
แจ่วก็ขม
ขมอำลำเลยแม่นบ่
แม่นครับ
อืม ใส่เข้าไปอืม อืม <laughs> แขวยังดี ลุงนี่แขวบินแล้ว แขวบินแขวบานแล้ว หยัง โย โยบ่ อ่ะสามสิบกีบพี่น้อง ตุ้ยเข้าไป เอาเบิ่งมันเป็นจั่งใด <laughs> อืม สับเอาไว้นะลูก <laughs> เอาจัดเลย โอ้ มักหลายเครื่องในที่เป็นสามสิบกีบนี่พี่น้อง ให้มาแบบ อื้อ เต็มที่เลยเว้ย <laughs> ยำขาดบ่นี่ อืม นมแห้งเว้ย นมจงครับ หลานอยากกินจุ จัดให้คือเก่าพี่น้อง หืม อิ่มบ่
ขมครับ
หืม
ขม
อืม ขม ไผว่า มักขมอยู่ หืม <laughs> บีมก็ขมเลยลูกเอ้ย เขาว่าหวานเป็นลม
ขมเป็นยา
อืม ขมเป็นคนพาหวานไปหาหมอ <laughs>
มันซ้อนกันไหมคะลุง
หืม
ซ้อนไหม
โอ้ มีบ่วงสองอัน มันคือบางเหรอ อืม เอ้า เฝ้าขึ้นเนาะ เดี๋ยวเพลงวันๆมา เพิ่นมีงานอยู่วัด งานอิหยังวะ บุญกุ้มเขาใหญ่ว่าซั่น กินบ่ผักบัว ให้ลุงนะ เอามาเบิดบ่ จะบ่กินบ่
บ่ครับ
ลุงกินได้เด้อบาด <laughs> ถามกินนี่ดอกได้บาด เริ่มใช้นี่ดอกแล้วบัดนี้ นี่ดอกก็คือกินแบบ กินแบบบ่ใส่ข้าว โอ้ อืม อืม มองขั้น มองขั้นสามสิบกีบ <laughs> อือหือ เอาเบิ้ง พันมึงดู
พันกับหยัง
อืมอืม พันกับเนื้อ สองมือเลย อืม สามสิบกีบพันเนื้อ โอ้แจ่วขุนดีครับ สู้บ่ หืม เหนียวบ่ <laughs> อืม เนาะ ยำมันแหลกอยู่ <laughs> ว่ากันไปพี่น้อง <coughs> อืมน้องบัวขึ้นดัง เฮ็ดบาปร้านข่อยไป มันนำหยังกระติกบ่
ไม่ครับ
ขาดแล้วบ่
ขาดทีละหน่อยครับ
<laughs> ขาดทีละหน่อยพี่น้อง น้องลุงกินซอย ปันพูดกันเลยเนี่ย ข้างหลังนี่เป็นต้นไอ้ต้นส้มกิมอน
กำลังออกหมาก
อืมกำลังเป็นหน่วย เป็นจั่งใด โอ้ย เป็นจั่งใดความรู้สึก ถามอีกแล้ว
กลืนบ่ลง
เหนียวบ่
แม่นครับ
บ่ทันบ่ทันอิ่มเลยแต่ว่ากลืนบ่ลงหลานว่ามันเหนียว <laughs> แข้วแข้วบ่คมหลานว่า
ต้องไปเหลา
อืมต้องไปเหลาแต่ว่ากินแซลมอนมื้อกินง่ายเพิ่นว่าแต่ว่าหั้นบ่แซ่บคือก้อยกุ้งเพิ่นยังว่าเอ้า <laughs> แนวใดเอามาลุงกินช่วยอืมเผ็ดพกก้นเว้ย <laughs> อืมงดข้าวงดน้ำเด้อบัดนี้เอาซอยกันเรา อืม เอาคืน <laughs> อืม อ่อนซ้อนเนาะพี่น้อง นี่ต้นใหญ่ หลานว่าขมโพดวะ อืม เอาผักมาทำน่ะพอดีพี่น้อง ให้ได้เล่มเนี่ย อืม พูดละตอนเฮา เอาบ่นี่
บ่ครับ มันหยาบ
เอามักแต่เนื้อ บ่
ครับ
หืม อู้ว่ามันแซ่บ อืม ฟังเสียงหยำติ หลานว่ามันหยาบอะ หืม
อู้ ลมแรงขนาดครับ
เอาบ่วงมาครับไปลูก เอาผู้ละอัน กินแบบธรรมดาพี่น้อง บ่กินแบบพิสดาร เหงื่อบ่ออกเนาะมื้อนี้
แม่นครับ
<laughs> มันบ่ร้อน เอาเรียบร้อยพี่น้อง แซ่บคัก เดี๋ยวมีเสียงว่อนว่อนมาแหละ พอดีละเรียบร้อย เอา จุเนื้อเมนูอย่าปากนะครับ ขอโทษขออภัยพี่น้องที่บ่ บ่กินดิบนะครับบ่กินดิบคือหมายความว่า เพิ่นบ่กินเนื้อดิบ แต่ว่าเนื้อนี่กินอยู่ เป็นกินเนื้อสุกนะครับ พี่น้องเนาะอ่า คือคนเฮามันมักบ่คือกัน ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง เพิ่นว่าของแซ่บมันก็ขึ้นอยู่กับผู้มัก นะครับ นี่ล่ะช่วงนี้ก็สิมีเสียง ว่อนว่อนมานำจักหน่อยนะครับ หรือว่ามีเทศกาลที่ใกล้ ใกล้ช่วงปีใหม่นะครับ นกเจ้าก็สิได้กลับรัง หลวงพ่อรวยก็สิได้กลับวัด <laughs> สิมีหยังมาแทนบัดนี้ พี่น้อง บ่าวท้าวว่ามันก็สิมีเนาะแต่ละช่วงเทศกาลเนี่ย คือปีกายนะครับ ปีกายนี่ก็มีอ่า หยังก่อที่เขา พากันร้องกัน นกเจ้าอ่าหลวงพ่อรวย ปีนี้น่าสิ มีหยังก็อ่องลองอ่องลอง <laughs> เจ้าลอยอ่องลอง <laughs> แล้วก็เยินเยอะเยินเยอะ ปลาเมีย <laughs> เอาก็ว่ากันไปนะครับพี่น้องเออเว้านัวหัวม่วนนะครับ ในช่วงเทศกาลก็ ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้ออ่าใกล้เข้าสู่ช่วงเทศกาลนะครับ หลายหม่องหลายบ่อนหลายบริษัทหลายโรงงาน อ่าตอนนี้ก็มีการจัดงานเลี้ยงนะครับ งานเลี้ยงบริษัท งานเลี้ยงปีใหม่ งานเลี้ยงอ่าก่อนปีใหม่นะครับ เพราะว่าหยังพี่น้องที่เฮ็ดการเฮ็ดงานก็สิได้กลับบ้านกลับช่องมาเยี่ยมบ้าน นะครับ มาเยี่ยมญาติพี่น้องนะครับ เพิ่นก็จัดก่อนนะครับ เอาก็จั่งใดก็ รักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อปีใหม่ก็ขออวยพรนะครับให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับบ่ว่าสิเฮ็ดหยังก็แล้วแต่นะครับ ขอให้สุขสมหวังนะครับ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง คือเก่าบ่าวท้าวก็สิอวยพรพู้นล่ะไปจนฮอดปีใหม่ไปจนฮอดหลังปีใหม่นะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาครับพี่น้อง คิดน้อยคิดน้อยให้ได้มาก คิดมากให้ได้มากยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับเฮ็ดหยังก็ให้พอกพูนเฮ็ดหยังก็ให้งอกเงยเจริญงอกงามนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่ต่อน้องสู่คู่สู่คนคือเก่านะครับมักอะไรถือใจกระแสบ่าวท้าวนี้นะครับเด้อสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ